ถ่ายรูปจบงาน ยังแสบอยู่จ้า พี่เจิดของเรา นางแสบมากทุกคนแล้วลูกน่ารักนางก็ออกแล้วเพื่อนก็ไม่ห้ามด้วยไง ประเด็นคือแบบจะทำอะไรทำไปเลย ประเด็นคือมีความสุขด้วยไง อีกคนบางคนที่อยู่ใกล้อ่ะ อืมอีเพื่อนรักอ่ะ มีความสุขด้วยไง เพื่อนทำอะไรอ่ะ บัดดี้ทำอะไรอ่ะ มีความสุขกับเขาด้วย อมยิ้มอมน้อย อมใหญ่มอง ภูมิใจอะไรอย่างนี้ หรือเปล่า มโนแล้วหนึ่ง นั่นแหละ คือมันน่ารักมากไปน่ารักแสบด้วย ถ่ายรูปกับผู้จัดดูนางพูด นางพูดแบบ อืมนะ <laughs> ลูกน่ารักออกตลอดจากคนนี้ลูกน่ารักออก
ขอบคุณครับ
ทีนี้จะขออนุญาต พี่พี เอฟ ซี คะขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพรวมกับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ ขอไฟด้วยค่ะ จะได้เห็นความ เอากระทายตั้งแต่มีแม่แม่
ไม่เป็นไรแม่ เดี๋ยวเอาไปตัดแปะใส่
สู สู เห็นว่ากับขายเขาปันล้านมาจัดคอนเสิร์ตแม่ไก่ไทยน้ำแน่ดอก เราจะได้เห็นพี่พี เอฟ ซี ที่ไฟสว่าง จะขออนุญาตผู้จัดถ่ายกับพี่พี เอฟ ซี แล้วก็ทีม staff ขออนุญาตถ่ายกับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่าน เราจะจารึกทุกคนอยู่ในหัวใจ ในงานวันที่เราจัด วันคล้ายเดือนเกิดของน้องนุก แล้วก็แสดงความยินดีกับน้องปายนะคะ ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวค่อยกินยกให้มันเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ น้อยมาถ่ายรูปสักก้อนน้อย จังแจกจังแจกมันจะบ่แล้วง่าย หลังจากถ่ายภาพเสร็จเราจะให้น้อง
นอนพักผ่อนครับ ตามอัธยาศัย
เราจะให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้บอกรักน้องและให้น้อง ได้ออกไปส่งพี่พี่ เอฟ ซี กลับบ้านนะคะ เราจะส่งตรง backdrop นะคะที่รัก มา
โอเค
มาถ่ายรูปมาแล้ว
มาถ่ายรูป
แม่เจนขาเชิญค่ะ แม่เจนขาเชิญค่ะเฮ็ดนาคืนนี้มันสวยๆเด้อภาพนี้สิจารึกไว้เด้ เอานั่งใช่ไหม
ขอบคุณทุกคนครับที่ถูกไม่ยวนล่อลวงมาในวันนี้นะฮะสี่ร้อยกว่าคนเลยครับผม
ขอบ
ตั๋วคนจากไหนคือตั๋วมาหลายครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ทุกท่านเลย
ยืนยืนหรือนางมันง่ายไหม
เอานั่งจะได้เป็น บี เอฟ ซี หมด
โอเคครับ
โอเค นับ one one
ที่
one เอา one two three let's go
one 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 one
รังสิตมันร้ายอ่ะจะบอกมันเหมือนได้ไหมอ่ะ
mini heart ครับหนึ่งสองสาม
สลาเฮโย เย
เย้
้
เฮ้
รังสิตมันร้ายอ่ะ ขอบอกว่าจะได้ไหมอ่ะ
staff staff ทุกคนนะครับ staff ทุกคนขึ้นมาถ่ายรูปครับ
เรียนเชิญสตาฟทุกคนนะคะ ไปพักผ่อนได้แล้ว
พักผ่อนสิบนาทีพอไหมพวกไม่จะ ไม่ได้ไป
เชิญครับ เชิญสตาฟครับ ทุกท่านเลย
เฮ้ one two three ไม่ได้เป็น โอ้ย ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้จะจู้จะเข้าใจก็โอเค นั่งดีๆ staff นั่งดีๆเก็บอาการเมาเหล่าเก็บอาการ เก็บอาการ
โอ้สิครับขอนแก่นไหน โอเค
เออ เปิดอาสวาไปเดี๋ยวเขานอนมาหลับเบิดเด้
เอาหนึ่งสองสามเฮ้ โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตะโกนพร้อมกันดังๆ ปวดขี้
ขอบคุณนะครับเข้ม
โอเค หนึ่งสองสาม
เอา
ปวดขี้
ไป รอ เดี๋ยวจะขออนุญาตให้น้องได้ พักผ่อนสิบนาทีเพราะมันอย่างเด็ดเดี๋ยวไปหวีผมทับแปลงไม่นะ พี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะทยอยออกไปเดี๋ยวจะมี staff ได้จัดทุกท่านออกไปนะคะ
โอเคหนึ่งสองสามปวดขี้ เก่ง
โอเค